ผลเลิฟรุ่นอัปเกรด นี่วันนี้เราก็มาใช้ผลเลิฟกันนะครับ <laughs> ผลเลิฟใหม่นี่มันบินได้มันมีนกอีก๋อยนะครับ <laughs> เฮ้ยพวกมึงมีผลเลิฟกันเปล่ามาแลกมากินผลเลิฟมาหมดทุกคนเลยเดี๋ยวเราจะไปตบบอสด้วยผลเลิฟกันวันนี้ หัวใจมันเต้นตึกตึกหัวใจมันเต้นตึกตึกอ๋อกูมีอยู่อันเดียวจะให้ใครเดียว เฮ้ยตอนนี้ 45% แล้วนี่ความสามารถในการบินไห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 นไอพวกเป็ดทั้งหลายมึงมานี่ <laughs> ทีมงานเป็ดน้อยหอยสังครับเฮ้ยบินถอยหลังได้ด้วยแม่ง <laughs> เฮ้ย บินถอยหลัง โอ้โห แม่งโคตรเจ๋งอ่ะ <laughs> สงคราม F1 โอเคไอ้ เฮ้ยสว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 ยเดี๋ยว กูแต่งตัวเป็นแฮนค็อกแป๊บหนึ่งแปลงร่างเป็นเมียลูฟี่ นี่เจแฮนค็อกกู วันนี้เราก็อยู่กับอีเจแฮนค็อกนะฮะแฮนค็อกนี่ต้องใส่ของแต่งอะไรดีวะไอ้นี่ไงนี่ ไม่สวยอ่ะมันมีผ้าคลุมแล้วเบอใส่แว่นโดฟาก็ได้มั้งเฉดเลย เจแฮนค็อกครับ <laughs> ฝูงนกอีก๋อย <laughs> ฝูงนกอีก๋อยไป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 โน่มากันเป็นขบวน โอ้ เดี๋ยวไปฟาร์มกันก่อนเราต้องการ200 mastery นะครับไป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 เกาะสุดท้ายเกาะสุดท้าย ไปไปไปแยกร่างเว้ยไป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 โอ้สวยสวยสวยกว่าเดิมเยอะมากอ่ะ เย้118แล้วต้องการ150ก่อนนะครับอันดับแรกกูจะไปแย่งพวกมึงปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> กูเย็นแฮนค็อกมาแล้วจ้า แล้วถ้าชาร์จอ่ะปุ๊บ มันแรงขึ้นไหมไม่แรงนะเฮ้ยมันเฮ้ย skill X มัน stun ได้ด้วยเหรอ นี่โดนก็ไปอย่าแย่งกูอย่าแย่งกู มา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 ปุ๊บจัดไป ตายไปซะโว้ระเบิดด้วย นั่นไง ได้ new skill แล้วต่อไปเป็น skill C นะครับ skill C คือ เฮ้ย มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ย skill วงกว้างนี่หว่าโอเคโอเคไปตีบอสกันดีกว่า ไปตบบอสกันดีกว่า ออกก่อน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 กูเปิดกูขอเปิด combo ไป ไหนอ่ะไหน combo กูอ่ะโอ้โอ้กระจุยกระจาย <laughs> ชมพูพริ้งชมพูพริ้ง ไหนแล้วชมพูพริ้ง โอ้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 โป้งปัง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 โอ้ ขอ ไม่แล้วอ่ะกูไม่โดนอะไรเลยโดปัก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 เย็ดได้มา มาเป็น191โอเคลุยต่อลุยต่อยังไม่ถึงเฮ้ยผมว่าถ้า combo ดีๆนี่อาจจะแบบ one shot สบายเลยนะมันมี stun ด้วยนะ มัวมาแล้วกูขออยู่ไหน กูยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย ชมพูพริ้งโอ้ได้ skill ใหม่แล้ว skill V มันเป็นยังไงวะ ว้าว เฮ้ยใครวะเนี่ยเดี๋ยว
มีนิ้วออกมา เฮ้ย อันนี้ใครอะ
แป๊บนึง
ใคร
มึงใครเนี่ย
เฮ้ยทำไมมีน้องหมากับไอตัวนี้ด้วยอ่ะหรือว่ามันเรียกอ๋อเรียกเพื่อนเรามาเหรอใช่เลยนี่ไง DC Gamer Friend เฮ้ยมันเรียกเพื่อน ใครวะเนี่ยไอ้แบงค์เหรอ <laughs> เดี๋ยว skill V ใครครับเอ้าไอ้แบงค์เหมือนเดิมอ่ะใครวะ <laughs> มีที่เปลี่ยนผลในตัวด้วย อ๋อ เฮ้ยมันเปลี่ยนผลตรงนี้ได้เลยเหรอโอ้โห บันเทิงเลยครับทีนี้สู้ๆไปนะครับแล้วก็วิ่งออก combat แล้วก็เปลี่ยนผลเลย <laughs> ดูที่ shop นะผมแล้วก็เนี่ย platinum fruit นะครับ ไม่ใช่ platinum permanent fruit กว่าผิดนี่นะแล้วก็เปลี่ยนผลได้เลยว่าสวัสดีฉันคืออีเจแฮนค็อก เมียของลูฟี่เองค่ะโอเคระหว่างนี้นะไปปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนผล กูไม่มีผลเลิฟแล้วเลยเดี๋ยวเติมตังค์แป๊บกูซื้อถาวรแม่งชีวิตมันต้องเติมไอ้มอยพากูไปไหนวะเนี่ยเติมตังค์แป๊บหนึ่ง แล้วก็เฮ้ย ผลสไปเดอร์แมนยัดมา <laughs> แล้วทำไมมันชื่อผลสไปเดอร์แมนเลยโอ้กูต้องแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนอีกใช่ไหมเนี่ย <laughs> แฮนค็อกเจอกับแฮนค็อกครับตอนนี้แฮนค็อกเจอกับแฮนค็อกไป Stand Stand รอบนี้กูใครวะ ใครวะเนี่ย <laughs> ไอหัวหมีอีกแล้วใครมาอีกวะเนี่ยเฮ้ยใครมีปีกวะเนี่ยไม่รู้ว่าเรียกใครมาวะอ๋อตายแล้วเหรอ <laughs> เอ้าเฮ้ยกูพา Stand มาได้ด้วยเหรอ <laughs> เยโน่ <laughs> ไปกาเวนเดอร์ก่อนโอเคไป เอาทำไมมันเข้าไม่ได้อะ bug เหรอ มันบินเข้าไม่ได้ มาเราบินอย่างเดียว บินอย่างเดียวครับโอ้โหสายโจมตีทางอากาศเว้ยไอ้ไงมี Stand บินเหมือนเราด้วยตอนนี้ไม่รู้เลยชมพูทั้งเซิร์ฟหมดแล้วนี่โดนเข้าไปโดนเข้าไปโดนเข้าไปเฮ้ย damage ก็แรงใช้ได้เลยนะฮะพอเราขี่แบบนี้ Stand มันก็ขี่หลังเราด้วยนะครับ เล่นคนเดียวสบายเลยทีนี้ดูดิ ชมพูทั้งเซิร์ฟ เชดโลโอ้โหโอ้โห เฮ้ยมึงมากันทั้งเซิร์ฟจริงเหรอเนี่ยดูไม่เห็นหมดแล้วเรียบร้อยยังได้อยู่ดีลอง PVP กันหน่อยสิ ไหนไหนไปลอง PVP ผลนี้ดิใช่ผลนี้ PVP ผลนี้ดิอ๋อ ที่แรกตรงนี้อะฮะรีทุกๆ1ชั่วโมงกูก็รอต่อไปดิไป เราลอง PVP กันดูดิเป็นยังไง เฮ้ยโอ้โหมัน stun แบบนั้นเลยเหรอกูมั่วแล้วตอนนี้มั่วเลยฮะโดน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 แล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วมัน stun น่ะตายแล้วกูตายแล้วกูเฮ้ยโอ้กูยังไม่รู้เลยว่า skill ไหนของมันเป็นยังไงเนี่ย stun นานนะเว้ยคล้ายๆกับผลสายฟ้าเลยอะโอ้โหกระตุกกระตุกกระตักกระตุกกระตักนี่ combo combo ไม่โดนเฮียเลยเลยโอ้โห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  my god โอ้ my god อะไรวะเนี่ย ตึกตึกตักตักหัวใจมันเต้นตึกตึกอะไรวะเดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ยบินแล้วยิง ส่งกาวกลางอากาศไว้เฮีย โอ้ไม่โดนเลย เอาดิ เอาดิโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ตึกตึกตักตักไปตึกตึกตักตักเดี๋ยวปิงปิงปิงไม่ใช่ปิงแล้วมันค้าง มันค้าง <laughs> ค้างหมดทุกคนเลยเหรอโอ้ น่าว่างไปบอกแล้วว่าอย่าใช้ผลเลิฟเยอะ <laughs> เอาใหม่กันอีกทีนะ โดน <laughs> โดนโดน <laughs> sniper sniper กูก็โดนโดน stand มาฮะ stand มาฮะ แตกไปดิ โอ้เฮ้ยเฮ้ยมันอีกตัวหนึ่งมันคือ Stand อยู่โน Stand อยู่โน Stand มันมาหลอกตานี่ไง Stand กูใครวะเนี่ย ตึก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 ตักตักตึกตึกตักตัก มันเป็นตึกตึกตักตัก
นี่คุยกับใครเนี่ย
<laughs> มีใครขวางหน้าอยู่คนหนึ่งว่าเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยร้อยเหมือนกันนะผลเลิฟเนี่ย ร้อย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 เดี๋ยวต้องหา combo มาเล่นแล้วนะครับไอ้มอย Stand มึงไอ้มอย Stand มึงเดี๋ยวแวมอยไอ้ Stand มอยมันยึดควันกู
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
ไอ้ skill C ของมันทำอะไรได้บ้างวะกูยังไม่รู้เลยเนี่ยเฮ้ยผลเลิฟผลเลิฟดักครับดักโอ้มันไม่ไปอ่ะ Stand มา stand by Stand มึงอย่าวิ่งตามกูมึงวิ่งตามไม่โดโอ้ยเมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ย กูไปเพื่อกูไปตามเพื่อกูไปตามเพื่อเอ้าโดนก่อนเหรอวะ <laughs>
What the
จะตายแล้วกู นี่ดูดมาดูดมา ดูดมาปาจิโกะหาไม่หาไม่หา เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยอะไรมาเต็มหมดวะเนี่ย <laughs> กระตึกกระตักกระตึกกระตัก ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมด Stand มาดีรับแทน รับแทน <laughs> โดน Stand กูง้างครับไป <laughs> เอ้ยร้อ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 ย ผลนี่กวนตีนดีว่ะ Stand รับ Stand รับแทน เตมเมอร์ everyday ไป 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 อ๋อดักแบบนี้ได้แล้วเว้ย <laughs> ดักได้แล้วเว้ยอ่ะกูเข้าไปเพื่อใครมาตึกตึกตักตักตึกตึกตักตักมันเป็นตึกตึกตักตัก stand stand ไป ไปโดนเอ้ย <laughs> ไม่รู้แต่ตอนนี้ผลเลิฟมันอะ จบแล้ว <laughs> จบแล้วเฮ้ยว่าไปผลนี้ถ้า combo ดีๆสุดเหมือนกันนะ ไอ้นี้ผลได้ก็เอ้ยไม่ใช่ผลได้ดิผลเลิฟก็สุดเหมือนกันนะครับมีนกอีก๋อยนี่ กับอิน่าเฮนค็อก <laughs> ชอบเหมือนกันเดี๋ยวผมค่อยหา combo มาเล่นหน่อยดีกว่า รู้สึกว่ามันดีมีปลากูสแปมพวกนี้แหละโอเคเดี๋ยวไปเล่นผลได้กันต่อบ๊ายบาย